หน้านี้นะคะ หน้าต่อไปเลยนะ หน้า ยี่สิบเก้า เนาะ หน้า ยี่สิบเก้า เราจะเห็นว่าเขาจะมีเนื้อเรื่องใช่ไหมคะ ให้เรา read and write the name ใช่ไหมคะ ให้เราอ่าน อีกทั้งให้เราเนี่ยเขียนชื่อลงไปว่าใครที่มีประสบผลสำเร็จในด้านไหนใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มอ่านกันเลย My name's Justin อ่าแต่เรายังไม่รู้นะว่า Justin คนนี้คือคนไหน Yesterday my friend and I did a talent show ใช่ไหมคะทำการแสดงใช่ไหมทำการแสดงความสามารถที่ถนัดของตัวเอง It was great มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย I told tell I told jokes ใช่ไหมคะ ฉันได้เล่าเรื่องตลกใช่ไหม Because my friend say that I'm funny ซึ่งเพราะว่าเพื่อนของฉันเนี่ยพูดเป็นไงคะ พูดสิ่งนั้นได้มันมันน่าสนุกใช่ไหมอ่าต่อไปเคทใช่ไหมคะอ่าคนแรก เคท is the best at playing musical instrument ใช่ไหมคะ เคทนี่คือเคทแน่ๆโอ้ยเคทเขาบอกว่าเคทเก่งมากเลย เคทเนี่ยเป็น the best เลย best คือดีที่สุดใช่ไหมคะ is the best ดีที่สุดในเรื่องของการ playing musical instrument ก็คือเก่งที่สุดในเรื่องของการเล่นเครื่องดนตรีนั่นเอง ต่อไป she played the guitar and and sang เคทคนนี้เล่นกีตาร์และก็ร้องเพลงใช่ไหมคะ ส่วนอีวาใช่ไหมคะอีวา read อ่ะ ต่อไปอีวา read poetry ใช่ไหมคะ read poetry คือการอ่านบทอ่านกวีอ่านกลอนประพันธ์ใช่ไหมคะ The นี่คนนี้แน่นอนคนใส่แว่นคนนี้คืออีวาต่อไป Andy did acrobatics and อะไรคะ and Fraser Jungle ใช่ไหม คนไหนคะ Andy เขาทำ aerobatic นี่คนนี้จึงชื่อ Andy Andy aerobatic ใช่ไหม แล้วก็ Fraser Fraser เนี่ย เก่งเรื่องของ junger ใช่ไหม junger ก็คือการเล่นการโยนลูกบอลใช่ไหมคะ ก็คือเป็นการเล่นกายกรรมนั่นเอง เอาคุณหญิงเขียน Fraser ผิดเลยเนี่ย เดี๋ยวกันนะ F ต่อไปสุดท้าย Paula Paula is art artistic she paint a portrait for me ใช่ไหมคะ ก็คือเอ่อคนนี้จัสตินอ่ะเป็นคนที่กำลังบอกถึงว่าคนนี้เก่งในด้านนี้นะนะนี่นี่เป็น artist เป็นจิตรกรใช่ไหมคะ ที่วาดภาพเหมือนให้กับฉันนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครเก่งในด้านไหน เติบเติบนี่พอลล่าเนาะ อ่ะ เก่งในด้านไหนที่เรามาดูคำถาม คำถาม Oh no I forgot to bring my paintbrush ใครคะที่จะลืม เอ่อ paintbrush ก็คือแปรง แปรง แปรงอะไร แปรงระบายสี ใครคะ ใส่ไปได้เลย อ่า นี่แปรงระบายสี อ่ะ นักเรียนเขียนชื่อไปได้เลยนะ คุณหญิงเขียนให้แล้ว ต่อไปข้อที่สาม I have to make people laugh ฉันเนี่ยทำให้ผู้อื่นเนี่ยทำให้คนเนี่ยหัวเราะได้ เขาคือใคร อ่า เดี๋ยวคุณหญิงเขียนคนนี้ด้วย ใครนะที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยหัวเราะได้ คนนั้นคือใคร ต่อไปข้อที่สี่ I don't want to drop the ball ฉันไม่ต้องการที่จะให้ลูกบอลเนี่ย เป็นไงคะ อ่า ไม่ ฉันไม่ต้องการให้ลูกบอลเนี่ยมัน คือไม่ต้องการให้ลูกบอลเนี่ยมันร่วง มันหล่นลงไปเลย อ่ะ คนไหน อ่า ต่อไปข้อที่ห้า I need to have good balance ฉันจำเป็นต้องมีการ อะไรคะ การทรงตัวที่มันดี อ่า ใครที่ต้องมีการทรงตัวให้ดีเลย คนไหน อืม ต่อไป ข้อที่หก I'm trying to practice my song ฉันต้องพยายามฝึกหัดเพลงที่ฉันร้องเนี่ยให้มันดีเลย คนไหนคะ ใส่ไปเลย อ่า ต่อไปข้อข้างล่างเนาะ ข้อข้างล่างเราจะเขียนพร้อมกันเลยเนาะ Was there a drought in your country last summer ของเรามีไหมคะ อ่า เขาบอกว่าในประเทศของเราเนี่ย last summer เนี่ยก็คือฤดูอะไรคะ ฤดูร้อนใช่ไหมคะ ฤ- ฤดูร้อนเนี่ย ที่บ้านเรา เอ่อ เราเนี่ยแห้งแล้งไหม แห้งแล้ง เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่า yes there was ต่อไป what do you need to do after school tomorrow ในวันคุณจำเป็นต้องทำสิ่งไหนหลังจากที่คุณเลิกเรียน อ่า ต้องทำอะไรคะ ต้องทำการอะไรแน่นอน I need to do ใช่ไหม homework ต่อไป what did your mom ask to do yesterday เมื่อวานแม่ของฉันบอกให้ฉันทำอะไร อ่า แม่ของฉันบอกให้ฉันล้างจานใช่ไหม อ่ะ เขียนไปเลย My mom asked me to wash เอา ask บอกเมื่อวาน อย่าลืมเติม ed My mom asked to me ใช่ไหม To wash ไว้ เดี๋ยวนะ อ่ะคุณหญิงไม่พอ คุณหญิงต่อตรงนี้นะ นักเรียนต่อยาวไปเลยนะ To wash the bowl ปึ๊บ ต่อไป Who is the worst at telling jokes in your family? ใครที่ชอบเล่าเรื่องตลกที่สุดในบ้านของของเรา ในครอบครัวของเรา อ่ะ ใส่ไปเลยนะ คุณพ่อคุณแม่ใส่ไปเลยค่ะ จะ my mom my dad อะไรก็เขียนไปนะ ต่อไปข้อที่ ห้า Who is the best at doing cartwheel in your class? ใครที่สามารถทำวงล้อใช่ไหมคะ ก็คือการตีการไอตีลังกา และทำแบบเป็นล้อหมุนอะเหมือนเหมือนเหมือนล้อรถอะในห้องเรียนของเราใส่ชื่อมา โอเคไหมคะสำหรับวันนี้ See you again next time อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ ชั่วโมงหน้าสอบท้ายบทนะ